โอมชานติ วันนี้วันที่ 31 เดือนกรกฎาคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ให้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่และพูดด้วยความรักอย่างมากมาย บาบาอรุณสวัสดิ์ผ่านการจดจำนี้ที่ลูกนั้นจะกลับมาสาโทปทาน คำถามเพื่อที่จะได้รับกระแสจากพ่อ ด้วยการจดจำที่แม่นยำ คุณธรรมหลักๆอันใดที่ลูกๆนั้นจำเป็นจะต้องมี คำตอบให้พิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงญาณด้วยความอดกลั้นอย่างมากมาย ให้มีความเข้าใจและมีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วจดจำพ่อ แล้วลูกจะได้รับกระแสจากพ่อ และดวงญาณก็จะกลับมาสาโทปทานอย่างต่อเนื่อง ลูกจะเปลี่ยนจากหนามเป็นดอกไม้ แล้วพัฒนาคุณธรรมที่สูงส่งอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ สาระของคุณธรรมจุดแรก เพื่อที่จะได้รับกระแสจากพ่อโดยอัตโนมัติ ให้จดจำพ่อด้วยความรักอย่างมากมาย การจดจำนี้อย่างเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ลูกมีสุขภาพดี ชีวิตของลูกนั้นก็จะเพิ่มขึ้นโดยการได้รับกระแส ผ่านการจดจำเท่านั้นที่ลูกจะได้รับแสงไฟฉายจากพ่อ จุดที่สองหยุดทำผิดแล้วก็อยู่อย่างประมาท จงเป็นผู้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเอง แล้วจงมาเป็นประภาคารแสง กับสิ่งนี้เท่านั้นที่ลูกนั้นจะกลับมาเป็นมหาสมุทรแห่งความรู้ และเป็นผู้ปกครองโลก เป็นราชาหรือราชินีได้ พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่เติมเต็มไปด้วยคลังสมบัติของความสุขตลอดเวลา และก็ให้ข่าวดีกับทุกๆคนตลอดเวลา จงรักษารูปลักษณ์ของลูกไว้เรื่องหน้าลูกในการอยู่อย่างเต็มไปด้วยสมบัติตลอดเวลาด้วยสมบัติของความสุข ให้คงรู้สึกตัวถึงคลังสมบัติอันไม่เสื่อมสลายนับจำนวนไม่ถ้วนที่ลูกได้รับ โดยการคงสำนึกรู้ของสมบัติเหล่านี้ ลูกก็จะมีประสบการณ์ของความสุข และที่ไหนมีความสุขความทุกข์ทั้งหมดก็จะถูกขจัดออกไปได้ตลอดเวลา โดยการคงสำนึกรู้ของคลังสมบัติ ดวงญาณก็จะกลับมาเต็มไปด้วยพลังและจบสิ้นความไร้สาระทั้งหลาย ดวงญาณผู้ที่เต็มนั้นจะไม่เคยมีการขึ้นขึ้นลงลงชนิดใดๆ เช่นที่ดวงญาณนั้นคงอยู่อย่างมีความสุข แล้วก็ยังให้ข่าวดีกับคนอื่นๆด้วย คติพจน์เพื่อที่จะกลับมาเป็นผู้ที่มีค่า และมีความสามารถให้รักษาสมดุลของกรรมและโยคะ อัจฉะ โอมชานติ